ช่วง Daily Expert
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายเรายังคงอยู่กับคุณหมอเบิร์ตนะคะ จากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของโรคพังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ ทราบกันไปแล้วว่าเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ปวดตรงบริเวณไหน ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นแล้วเนี่ย วิธีการตรวจวินิจฉัยของหมอที่จะทราบว่าเราเป็นโรคนี้จริงๆ คุณหมอตรวจยังไงคะคุณหมอเบิร์ต
ครับ คืออันแรกต้องดูจากประวัติคนไข้ก่อน
ค่ะ
นะครับว่าคนไข้มีประวัติเรื่องอาการชามือหรือปวดที่มือหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมักจะมีอาการชาบริเวณที่นิ้วโป้งชี้กลางสามนิ้ว้
สามนิ้วนี
นะครับ
ค่ะ
หรือบางคนถ้าเกิดเป็นเยอะมากบางทีอาจจะมีอาการชาหรือปวดร้าวขึ้นมาข้างบนได้
โอ
แต่ถ้าเป็นอาการแค่เริ่มต้นจะฟังจากประวัติก่อนว่าชาที่บริเวณสามนิ้วนี้หรือว่ามีอาการปวด
้
นะครับก็คือดูจากประวัติอันที่สองจากการตรวจร่างกาย
ค่ะ อืม
นะครับตรวจร่างกายดูความรู้สึกบริเวณแถวๆนิ้วชี้กับนิ้วนิ้วก้อยเทียบกันว่ามีรับรู้ความรู้สึกแตกต่างกันหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
นะครับหรือว่าบางทีเราจะมีการตรวจโดยการกดมากกดกระตุ้น
ค่ะ
ถ้ากดไปกดกระตุ้นแล้วเนี่ยคนไข้มีอาการชามากขึ้น
อืม
อันนี้ก็น่าจะเกิดจากเส้นประสาทถูกกดทับ
อ๋อ
นะครับเพราะถ้าเป็นคนปกติไม่มีเส้นประสาท
ไม่เจ็บ
เส้นประสาทปกติดีเนี่ยกดไปก็จะไม่มีอาการชาแต่เกิดกดไปแล้วมีอาการชามากขึ้นแปลว่าอันนี้เส้นประสาทเขาน่าจะมีการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยหรืออยู่บางส่วน
อืมไม่ชา อ๋อ ค่ะ ค่ะอุ๊ยอันนี้หาสะหาหาโรคไม่ยากนะคะคุณหมอเบิร์ตเนอะ
ไม่ได้ยากมากแต่ต้องแยกจากโรคหลายๆโรคนะครับ
อืม อ่า ค่ะ
หรือว่าอันต่อมาก็คือถ้าสงสัยมากขึ้นจะมีการตรวจเส้นประสาทได้นะครับเป็นการตรวจไฟฟ้าวินิจฉัยของเส้นประสาท ดูการทำงานว่าเส้นประสาทที่มาเลี้ยงตรงมือเนี่ย มีความผิดปกติหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหมอแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูเป็นคนตรวจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากตรวจเสร็จแล้วก็ก็จะส่งให้คุณหมอกระดูกดูต่อว่าต้องทำยังไงต่อไป
อ๋อ
นะครับว่าต้องผ่าตัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้วิธีการรักษามีแบบไหนบ้างคะคุณหมอ
ค่ะวิธีการรักษาเป็นคำถามที่ดีมากนะครับก็คือเริ่มจากการปฏิบัติตัวเองก่อนทุกอย่างเริ่มจากการปฏิบัติตัวอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าเกิดจากการที่เรานั่งทำงานอยู่ในท่าอย่างเงี้ยครับตรง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงอุ้งมือถูกกดทับกับโต๊ะหรือกับอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นการทำการป้องกันก็คือ
ค่ะ
อาจจะต้องหาตัวอะไรก็ได้มาวางเป็นนิ่มๆเวลาที่ใช้เมาส์เนี่ยครับเขาจะมีที่ขาอยู่ที่วางรองมือ
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะวางตรงแถวๆตรงนี้นะครับเราจะไม่วางตรงนี้เพราะวางตรงนี้ยิ่งกดทับ
ค่ะ อ๋อ
เราจะวางต้นมาขึ้นมานิดนึง
ค่ะเพื่อไม่ให้ตรงข้อมือถูกกดทับอื
ใช่นะครับแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมการกระดกมือหรืออย่างนี้มากเกินไป
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกิดอย่างนี้ก็ทำให้เส้นตรงโพรงที่มันอยู่กับที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กดทับได้เยอะมากขึ้นหรือถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นการทำให้เส้นประสาทมาชิดกับโพรงมากขึ้น
อ๋อ อืม อื
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการทำอย่างนี้หรืออย่างนี้มากเกินไป
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ พูดถึงวิธีการป้องกันใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเกิดจากคนที่เป็นโรคอ้วนหรือน้ำหนักตัวเยอะก็ได้ก็ต้องลดน้ำหนักก็จะช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็การรักษาต่อมาก็คืออาจจะต้องมีการใส่ที่ดามมือ
ค่ะ
นะครับการใส่ที่ดามมือเนี่ยจุดประสงค์คือเพื่อป้องกันไม่ให้เราอย่างนี้แหละกระดกหรืองอมากเกินไป
ค่ะ ไม่ให้ใช้งานผิดท่าอืม
ใช่นะครับหรือจะเป็นการขั้นตอนการทำฟื้นฟูอย่างอื่นๆเช่นการใช้ตัวอัลตราซาวด์การทำเลเซอร์ก็มาช่วยได้หรือการการจุ่มในน้ำอุ่น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอาทำด้วยที่การตรงนี้ไม่ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นขั้นตอนต่อไป
ค่ะ
ในการ ฉีดยาสเตียรอยด์
ค่ะ
ก็ได้
อืม
นะครับ หรือถ้าฉีดยาแล้วไม่ดีขึ้นอีกก็ต้องไปให้คุณหมอกระดูกดูละ
ค่ะ
ต้องเป็นการผ่าตัด
อ๋อ
ครับ
นี่ก็คือค่อยๆเป็นวิธีการดูแลรักษาไป
ใช่
คือเบื้องต้นนี่เกิดจากตัวเราเองก่อนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกใครใช้เมาส์อยู่
ใช่
หาที่รองมือ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้มันรองบริเวณนี้เพื่อให้ตรงข้อมือเราเนี่ยโฟลว์นะคะ แล้วก็ไม่ใช้งานแบบว่าเง-เอ่อ
ใช่
แงนเกินไปกดเกินไปแบบนี้เป็นต้นแล้วถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีขึ้นก็ต้องมากายภาพกัน
ใช่ครับ ใช่
จนถึงสูงสุดก็คือผ่าตัด อื
ใช่ครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับระยะของโรคด้วย
ม ค่ะ
คือถ้าเกิดตัวโรคเนี่ยเป็นแบบรุนแรงแบบเส้นประสาทถูกกดทับและมีการบาดเจ็บแบบรุนแรง
ค่ะ
อันเนี้ยก็ต้องไปผ่าตัดละ แต่ไงก็ตามการผ่าตัดต้องคู่กับการฟื้นฟูด้วยเสมอ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าวิธีการบริหารดีกว่าค่ะคุณหมอเบิร์ตค่ะ
ครับ
เราจะมีวิธีการดูแลข้อมือเรายังไงไม่ให้พังผืดมันมาทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือได้
อืม ครับก็วิธีการดูแลคืออย่างที่บอกไปแล้วแต่ทีนี้เป็นการบริหารเราก็จะมันเกิดจากการพังผืดใช่ไหมครับแล้วก็บริหารให้เหมือนกับตรงบริเวณข้อมือตรงนี้มีการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขยับอยู่ตลอด
อื
นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารก็คือจะ
ม
ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการนิ้วธรรมดาอย่างนี้นะครับแล้วก็เริ่มที่
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้
อ่า
ครับ
เหมือนทำมือหงิกลงมาแล้วก็เหยียด
แล้วก็เหยียดใช่แล้วก็กำแน่น
อื ม ค่ะ
ครับแล้วก็เหยียด
ค่ะ
ครับอันต่อมาก็คือทำอย่างนี้
อ่า
ครับแล้วก็เหยียด
อ๋อค่ะ
ครับอันต่อมาคืออย่างนี้
อืมค่ะ
อย่างนี้นะครับแล้วก็เหยียด
แล้วก็เหยียด
ใช่
สี่สเต็ป
ใช่ครับ
คุณผู้ชมจำได้ไหม ขอทวนอีกทีได้ไหมคะ คุณหมอเบิร์ตค่ะเริ่มแรกอ่ะเล็กๆก่อนแล้วก็เหยียด
อีกทีหนึ่งอ่าเริ่มจากอย่างนี้ ครับแล้วก็เหยียดครับแล้วก็กำแน่น
กำแน่น
ครับแล้วก็เหยียดครับแล้วก็
แล้วก็เหยียด มือจก อ่า
ครับเหมือนปอบหยิบ
เหมือนปอบหยิบใช่แล้วก็เหยียดสุดท้าย
นะครับ แล้วก็เหยียดครับแล้วก็สุดท้ายคืออย่างนี้
อย่างนี้
ครับแล้วก็เหยียด
อ่า อ๋อ
ใช่
แค่นี้เองเหรอคะคุณหมอเบิร์ต
ใช่ก็คือมันนี่เป็นการบริหารให้มีการขยับของบริเวณเส้นเอ็นและประสาทอยู่เรื่อย
ค่ะ เราต้องทำบ่อยแค่ไหนคะคุณหมอเบิร์ตหรือ
ๆก็ถ้ามีเวลาจริงๆทำวันละอาสิบครั้งก็ได้นะครับก็คือทำเหมือนนั่งทำไปเรื่อยๆใช่
อืม เนาะ ไม่ได้ยากเลยหรือบางทีเนี่ยรถติดติดมือนึงจับพวงมาลัยก็อีกมือนึงก็ทำก็ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมอันนี้คือการบริหารแต่จริงๆดีที่สุดคือการป้องกันที่สาเหตุอย่างที่บอกก็คืออย่าไปกดทับหรืออย่าอย่าใช้มือมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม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 อย่างนี้เนี่ยคนทำงานทุกคนที่จำเป็นจะต้องจับเมาส์ตลอดเวลาเนาะใช้ทำงานอยู่หน้าจอคอมเนี่ยบริหารไว้แล้วก็ทำให้ถูกวิธีแบบที่คุณหมอเบิร์ตบอกก็จะเป็นการป้องกันโรคนี้ได
อืม ใช่ ครับ ใช่ ครับหรือจ้ริงคีย์บอร์ดคนใช้คีย์บอร์ดก็เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าคีย์บอร์ดเราพิมพ์แล้วก็
ค่ะ เนาะ
มือแล้วก็กดอย่างนี้หรือบางคนอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการเกร็งมือเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็หาอะไรมาวางตรงนี้ก็ได้
ค่ะ อ่า ค่ะอ
ครับก็วางไว้ตรงเหนือข้อมือตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้กดทับที่ข้อมือได้เหมือนกัน
ืม ค่ะ อ่าหรือเวลาที่เราทำงานเราใส่ปลอกแขนหุ้มเอาไว้ได้ไหมคะคุณหมอเบิร์ต
การใช้ปลอกแขนก็ช่วยได้
ค่ะ
นะครับก็ ไปหาซื้อตามท้องตลาดได้เหมือนกัน นะครับก็คือตัวปลอกแขนเนี่ยก็คือจะเป็นคล้ายๆเป็นมาหุ้มเป็นแกนเหล็กมีจะมีแกนหรือไม่มีแกนก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามีแกนเหล็กด้วยเนี่ยจะช่วย ป้องกันการขยับได้มากกว่า
อืมอืม
นะครับ ก็คือใส่เข้ามา
ค่ะ
จนถึงบริเวณตรงนี้ครับถึงบริเวณอุ้งมือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโรคของหมอมิว
ค่ะ
โรคของหมอมิวตัวตัวแกนจะต้องมาครอบคลุมถึงนิ้วโป้งตรงนี้ด้วย
อ๋อต้องใส่คลุมไปเลย
นะครับ ใส่คลุมถึงนิ้วโป้งถ้าเกิดเป็นโรคพังผืดตรงนี้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีนิ้วโป้งก็ได้นะครับจะพังผืดอาจจะเป็นปลอกแขนแค่หุ้มมาถึงบริเวณอุ้งมือ
อืม ค่ะ แค่นี้พอเพื่อการใช้งานที่สะดวกกว่า
ใช่ ใช่ครับ
คุณหมอเบิร์ตคะจริงๆเนี่ยโรคที่เป็นเนี่ยถ้าเราเป็นหรือว่าเข้ากระบวนการรักษามันใช้เวลานานไหมคะกว่าจะฟื้นฟูแล้วก็ทำให้ดีขึ้น
ขึ้นอยู่กับระยะของตัวโรคืนะครับถ้าเกิดเป็นระยะน้อยๆนะครับเป็นระดับหนึ่งเนี่ยครับก็คือแค่ปฏิบัติตัว
อ ม ค่ะ
นะครับก็ทานวิตามินร่วมด้วยก็จะมีการกลับขึ้นมาปกติได้
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างตัวตามรูปนี้แล้วครับมีกล้ามเนื้อเริ่มฝ่อละอันเนี้ย
ค่ะ โห
อาจจะการผ่าตัดจะเป็นการป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้น
อ
นะครับแต่ว่า
ืม
อาจจะไม่ทำให้ตัวที่ฝ่อไปแล้วเนี่ยกลับขึ้นมาได้ใช่เพราะว่าเส้นประสาท
กลับมาเหมือนเดิม
อาจจะตายไปแล้ว
โอ้
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอเบิร์ตฝากเตือนหน่อยได้ไหมคะว่าเราแบบมีอาการแค่ไหนเราควรจะรีบไปพบแพทย์อะค่ะ
จริงๆอาการถ้าเริ่มมีรู้สึกไม่สุขสบายหรือรบกวนชีวิตประจำวันเนี่ยครับต้องมาก็มาเจอหมอได้แล้ว
ค่ะ อืมอืม
นะครับ หรือถ้าเริ่มมีอาการชาแล้ว
ค่ะ
สะบัดมือไม่ดีขึ้น
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับหรือว่าเริ่มชาระหว่างทำงานหรือเริ่มตอนนอนแล้วชาเยอะ อย่างเงี้ยก็มาเจอหมอได้ละจะได้เริ่มมาวินิจฉัยกันก่อนเป็นอะไรจะได้หาทางป้องกันได้
อืม เนาะเนาะจริงๆนี่ถ้าเจ็บถ้าปวดถ้าชานี่ก็น่าจะหนักหนักประมาณนึงแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช
ไม่น่าจะปล่อยทิ้งไว้
่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมาเจอหมอเร็วโรคนี้ก็สามารถที่จะรักษาให้หายได้นะคะอย่างที่คุณหมอเบิร์ตบอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยแหละเป็นสาเหตุของการเกิดโรค
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เพราะมันคือพฤติกรรมของเราล้วนๆเลยส่วนใหญ่คนที่มา
มันคือพฤติกรรมถูกต้อง
แล้วคุณหมอบอกคนทำงานทั้งนั้นเลย
ใช่
นั่นเห็นคุณหมอที่มานั่งคุยจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู ส่วนใหญ่ปวดเรื้อรังเนี่ยเป็นคนทำงานออฟฟิศทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับก็คือเราเราเราใช้ร่างกายทั้งวันใช
เนาะ อืม่ ลาออกดีกว่าค่ะพวกเรา
ไม่ดีไม่ดี
<laughs> ไม่ดีใช่ไหมคะ
เอาเงินจากไหนใช่ไหมครับ
เออนั่นน่ะสิคะก็คือเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรก็ได้แต่คุณต้องทำให้มันถูกท่า
ใช
ถูกที่ถูกเวลาเนาะมันจะได้ไม่แบบว่ารบกวนมันให้เกิดโรคกับเรานะคะอ่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆค่ะ
่ อืม ใช่ครับ
คุณผู้ชมต้องไปสังเกตตัวเองนะ เริ่มมีอาการชาตามนิ้วหรือเปล่านิ้วโป้ง
อืม
นิ้วชี้กลางนะคะถ้าเริ่มมีแล้วสะบัดแล้วไม่หายหรือว่าเอ๊ะสัก
โป้งชี้กลาง ใช่ครับ
สองสาม วันไม่ดีขึ้น พบแพทย์เถอะค่ะ
ใช
คุณห่มอเบิร์ตมันมีอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆนั้นหลายคนเนี่ยเวลาดูรายการบอกพี่บางทีหนูเป็นโรคหนูไม่รู้นะว่าอาการเนี้ยหนูต้องไปพบหมอแผนกอะไร อย่างนี้เราไปที่ภาควิชาของคุณหมอได้เลยไหมคะ
ได้ครับหรือจริงๆก็มาที่ภาควิชาเดอ่าได้เลยหรือว่าจริงๆแล้วจุดคัดกรองคนไข้ทุกโรงพยาบาลจะมีอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็จะคัดกรองคนไข้แล้วก็ส่งคนไข้ตามแผนกได้
ค่ะนะคะ
นะครับคือไม่ต้องกลัวคือไม่ต้องกลัวว่าไม่รู้ว่าจะไปหาหมอแผนกไหน
อืม ค่ะ
มาโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยว
จุดคัดกรอง
ใช้จุดคัดกรองก่อนเดี๋ยวพยาบาลส่งไปเอง
ค่ะ อ่านะคะอ่ะยังไงใครที่มีอาการก็ไปปรึกษาแพทย์นะคะ
ครับ
จะได้รีบรักษาให้หายอย่างทันท่วงทีนะคะ สุดท้ายทีมงานบอกว่าคุณหมอเบิร์ตต้องฝากนิดนึง ให้คุณผู้ชมรายการเราดูแลตัวเองยังไงให้ห่างไกลจากโรคนี้ค่ะ
ครับก็พังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนะครับทุกอย่างเกิดจากพฤติกรรมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปรับที่พฤติกรรมครับอย่าอย่างนี้หรืออย่างนี้มากเกินไปนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองถ้ามีอะไรให้รีบมาเจอหมอครับ
อืมแค่นี้เองปรับพฤติกรรมง่ายๆ
ใช่
แต่ต้องทำเนาะแล้วก็กายบริหารแบบที่คุณหมอเบิร์ตสอนเราไม่ยากสี่ท่าเมื่อสักครู่นี้ว่างๆก็นั่งทำไปนะคะจะได้ห่างไกลนะคะจากโรคพังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนะคะ
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอเบิร์ตที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
มาบ่อยๆนะคะคุณหมอเบิร์ตทีมงานคิดถึง
ครับ ครับ
<laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ กับ Rama Square สดๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปมาดูแลสุขภาพด้วยกันทุกวันเลยนะคะ วันนี้คุณหมอเบิร์ตและแนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ